หลายราคา
หลายราคาค่ะ
ค่ะ แต่ว่าน้องตัวนี้เขาเชื่องแล้วค่ะ
เชื่องค่ะ
เกาะไหล่เดินได้เลยใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อค่ะ
ได้เลยค่ะ พาเที่ยวได้เลย
สีขาวราคาจะสูงไหมคะ ถ้าสีขาว
1,000 กว่า
พอพัน
1,200ค่ะนี่ขายปลีกอยู่350ค่ะ
กว่า มีอะไรบ้างคะเนี่ยนี้
มีแดงมีเทาค่ะ ตัวเล็กขายอยู่350
ตัวละ350และอีกสีหนึ่งล่ะคะ
ค่ะ สีหนึ่งเป็นเทา
ไซส์ประมาณกี่เดือนคะนี้
อันนี้2 เดือนค่ะ
2 เดือน
หางแตกเริ่มแล้วแตกท้องชมพู
ค่ะ ท้องชมพูราคาตัวนี้เป็นไงคะกระรอกแทะนะคะเนี่ยขายยังไงคะเนี่ย
ค่ะ มันละ10 บาทค่ะ
มาละ10 บาทไปให้กระรอกแทะนะคะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะคลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคากระรอกกันนะคะกระรอกสวยงามที่ร้านเจ๊ย๊ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ อันนี้เป็นกระรอกดงใช่ไหมคะ
อันนี้กระรอกดงกาญค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไซส์ประมาณ4 เดือน5 เดือนค่ะ
อ๋อประมาณ4 เดือนถึง 5 เดือน
ถึง 5 เดือนค่ะ
เขาจะโตไปกว่านี้อีกไหมคะเนี่ย
โตค่ะ โตก็ครึ่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเชื่องแล้วค่ะ
ค่ะ
พี่รอยพี่เหน่งเขาเล่นจนเชื่องแล้ว
อ๋ออันนี้เชื่องแล้ว
ค่ะ เล่นได้ไม่กัดค่ะ เล่นได้ทุกตัวตอนนี้เขาจะกินนม
<laughs> ค่ะ <laughs> แต่น้องจะกระโดดมากกว่า
เล่นได้ ใช่ค่ะ น้องจะกระโดด
<laughs> ค่ะโอ้แต่เขาเชื่อง
เชื่องค่ะ
กินนมอะไรคะนี้
กินซีแลกค่ะ
อ๋อกินซีรีแลก
ผสมกับกล้วยน้ำว้าปั่น
ผสมกับกล้วยน้ำว้าอ๋อ
เนี่ยค่ะ เล่นได้ค่ะทำอะไรได้หมด
ค่ะ
ฝึกได้
ราคาล่ะคะตัวนี้
อ๋อ ขาย5,000ค่ะ ขายความเชื่องค่ะ
ตัวละ ค่ะขายความเชื่องค่ะตัวละ5,000
ค่ะ ขายความเชื่องค่ะ ถ้าไม่เชื่องก็มี500 600 700 800 900แล้วแต่ไซส์แล้วแต่
อ๋อ
รุ่น
ค่ะก็มีหลายราคา
จะมาไม่เหมือนกัน หลายราคาค่ะ
ค่ะแต่ว่าน้องตัวนี้เขาเชื่องแล้วค่ะ
เชื่องค่ะ
เกาะไหล่เดินได้เลยใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อค่ะ
ได้เลยค่ะ พาเที่ยวได้เลย
ค่ะ
อายุไขเขาอะครับ
<laughs> อยู่นานไหมคะ
อยู่ได้เป็นสิบสิบปีเลยค่ะถ้าไม่
เป็น10 ปีเลย
ค่ะ ถ้าไม่นอนทับตายนะ
อืม ค่ะ
<laughs> ไม่นอนทับตายนะครับ ดูสิครับน่ารักมากเลย นะครับ
<laughs> อ่า
ป้อนอาหารเขาใช่ไหมคะเนี่ยค่ะซีรีแลกกับกล้
อาหาร ใช่ค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ
วยน้ำว้าเขากินวันละกี่มื้อคะเนี่ย
สองมื้อค่ะเช้าเย็น
เช้าเย็นกินเยอะไหมคะ
กินเยอะเป็นสลิงใหญ่เลยอ่ะ
โอ้สลิงใหญ่เลยนะคะ
หาสลิงใหญ่ไม่เจอไม่รู้พี่สาวเอาไว้ไหน
<laughs> อันนี้ป้อนหรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินนะคะแต่เช้ายังไม่ได้กิน
อ่าอ่าอ่า อ่าเนี่ยกินละเนี่ย
อ๋อค่ะ
นะต้องมากิน
<laughs>
เขามีโอกาสกัดเด็กไหมครับหรือว่า
ไม่กัดค่ะ ถ้าเชื่องแล้วไม่กัด
ไม่กัดใช่ไหม
อ๋อถ้าเชื่องแล้วไม่กัดนะครับ
ค่ะ ถ้าไม่เชื่องอ่ะกัดแน่นอนค่ะ
อายุถ้าจะเลี้ยงตอนที่เขาเชื่องอะค่ะสักประมาณเท่าไหร่คะถึงจะเชื่อง
อ๋อประมาณ 2 เดือนขึ้นไปค่ะเขาเชื่องแล้ว
2 เดือนก็เชื่องใช่ไหมคะแต่ถ้าเกินไป4-5แล้วนี้ไม่ค่อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เดือน 4-5 เดือนนั้นมันต้องคอยเล่นบ่อยๆมันถึงจะเชื่อง
ก็อยู่ที่ว่าเราต้องคอยเล่นกับเขาด้วยใช่ไหมคะเขาถึงจะเชื่องนะคะ
เราเล่นค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าว่าไซส์เล็กๆมันก็จะยิ่งเชื่องกว่ามันก็จะ
ค่ะ
มันก็เชื่องแบบหนึ่งอ่ะ
ค่ะ อ่าค่ะค่ะถ้าเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กเขาก็จะคุ้นกับเราแล้วก็เชื่องได้ง่ายสนิทกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าใหญ่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแต่ส่วนมากลูกค้าเลี้ยงจะไปนอนทับตาย
<laughs> กิน โอ้นอนทับตาย
ถ้าไว้ในห้องแอร์เย็นๆก็ไม่ได้นะคะถ้าน้องเล็กๆอ่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากก็จะตายค่ะเพราะว่าเขา
อ๋อเขาชอบอุณหภูมิแบบไหนคะถ้างั้น
อุณหภูมิปกติเหมือนคนเราค่ะ
อ่า
เนี่ยเขากินเก่งเขากินเก่งแต่
ค่ะ
ไม่มีสลิงอันใหญ่ ยังไม่อิ่ม
ในกรงนี้ล่ะคะ
อันนี้ขายปลีกอยู่350ค่ะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ยนี้
มีแดงมีเทาค่ะ
ค่ะ
อันไหนคือแดงครับ
อันนี้แดงสามสีค่ะ
สีแดงๆเลยเหรอคะ
อันนี้คือแดง
พี่เวลาโตขึ้นมาจะเป็นแดงสามสีนะคะ
อ๋อ
โตขึ้นมาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะจะมีตัวอย่างให้ดูกันโต
โอเคครับ โอเคอันนี้คือแดง
นี่อันนี้แดงสามสีคือยังไงคะสีเขาจะออกประมาณยังไงคะ
แดงค่ะ ยังโตค่ะประมาณ4-5 เดือนค่ะจะออกอย่างนี้ค่ะ
โอเคอันนี้เดี๋ยวเราดูตัวเล็กก่อนเดี๋ยวเราไป
อืม
ค่ะ
ดูตัวใหญ่กันนะครับ
ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างค่ะ
ค่ะ ตัวเล็กนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวเล็กขายอยู่350
ตัวละ350และอีกสีหนึ่งล่ะคะ
ค่ะ สีหนึ่งเป็นเทาเทามันมีสองราคา350 450 แล้วแต่รุ่นค่ะ
อ๋อ เนี่ยเนี้ยคือเทา ค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะเทาสามสี
อ่านี่เทาอายุเท่าไหร่คะเนี่ยเทา
เทาประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆสีเทาราคาเท่าไหร่คะ
450
จะแพงกว่าสีแดงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสีเทาแพงกว่าส
เพราะว่าสีเทา
ี
มันเกรดสอง
อ๋อค่ะอุ้ยอันนี้สีอะไรคะ
สีขาว
สีขาว
นี่สีขาวราคาจะสูงไหมคะถ้าสีขาว
1,000 กว่า
อ๋อพัน
1,200 ค่ะ
กว่าอ๋อพันกว่านะคะถ้าเป็นสีขาว
เขาไม่ไปไหนแล้วเรากลัวตกใจ
อ๋อ เราต้องใส่โซ่ไว้เพื่อกลัวตกใจนะครับ
ตกใจใช่ค่ะเพราะว่าเราตกใจง่ายเห็นนะ
อ่า อันนี้สีชมพูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดูสิครับ
มันจะมีแซมดำนิดนึงยังไม่เต็ม100%ค่ะ
สีสวยมากเลยอ่ะ ค่ะราคาแพงไหมคะถ้าสีชมพู
ถ้าชมพูล้วนๆจะแพงค่ะถ้าทางนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ค่ะอันนี้ราคายังไงคะ
อันนี้เอาตัวละ1,000ค่ะ
ตัวละพันอายุละคะเนี่ย
อายุ2 เดือนกว่าค่ะ2 เดือนครึ่ง
ค่ะ
แปลว่าสีขาวจะแพงที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
สีขาว
ขาวชมพ
สีชมพูใช่ค่ะ
ู แล้วก็ส
ค่ะ
แล้วก็ดง
ี
อ๋อก็
ดงใช่ไหม
หรือดงกอดทองก็หมดแล้ว
ค่ะ
<laughs> ลูกค้าไปหมดแล้ว
ค่ะ
ดำก็มีหมด
อันนี้ก็จะเป็นกระรอกแดง
แดงท้องขาวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เทาท้องขาว
ค่ะแดงท้องขาวเทาท้องขาว
ค่ะ ท้องขาวค่ะ
ไซส์นี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ3-4 เดือนขึ้นค่ะ
ค่ะราคาต่างกันไหมคะแต่ละสี
ราคาต่างกันแต่ละสีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสีแดงจะขายอยู่250ถ้าสีเทาจะ350
ค่ะ
แต่ไซส์นี้เขาบอกไม่เชื่องนะคะต้องเอาไปเล่นค่ะ
ไซส์ อ๋อไม่เชื่องแล้ว
คนซื้อไปปล่อย
อ๋ออันนี้คือซื้อไปปล่อยเหรอคะหรือว่า
ซื้อไปปล่อย
ค่ะ
บางคนก็ซื้อไปปล่อยแล้วก็เอาไปเลี้ยงใส่กรงใหญ่ๆโชว์เล่นเฉยๆถ้าเราจะเล่นได้คือต้องตัดเล็บปลายฟัน
อ๋อ ค่ะไซส์นี้ก็จะไม่เชื่องแล้ว
มันถึงจะเชื่อง ถ้าเชื่องแต่ใช้เวลานานนิดนึง
อ๋ออาจจะต้อง
ค่ะ
เล่นกับเขาบ่อยๆให้เขาคุ้นเคยหรือชินกับเรา
ทำบ่อยค่ะ ค่ะ
แล้วถัดมาตรงนี้ล่ะคะ
เหมือนกันค่ะ
ค่ะโอ้มีเยอะมากเลยอะราคาเดียวกันเลยใช่ไหมคะแต่ละสี
ราคาเดียวกันค่ะ
เลือกได้เลยนะคะ
เลือกได้เลย
ค่ะ อันนี้ก็กินกล้วยใช่ไหมคะเนี่ย
กินกล้วยแล้วก็อาหารน้ำยังไม่ได้ใส่ให้
ค่ะ
<laughs> แกล้งนอน
<laughs> เยอะมากเลยอะค่ะ
เล่นได้
ค่ะกระรอกอะค่ะ เขาจะเยอะช่วงฤดูไหนคะ
ฤ
หน้าไหนคะ
ดูนี้ค่ะ
อ๋อ เดือนนี้เหรอคะประมาณ
ค่ะ
ประมาณมีนาเม
วันเดือน
มี
ษา
ศึกษาค่ะ
นาเมษาอะไรเงี้ยเหรอคะ
พฤษภาก็จะเริ่มดอกหน่อยนึง
พฤษภาก็จะหมดแล้วใช่ไหมคะ
ก็ค่อยบางลงไปเรื่อยๆเพราะว่าอากาศมันร้อนกระรอกจะไม่ออกค่ะ
อ๋อ แต่ก็ยังพอมีได้ตลอดขายทั้งปีใช่ไหมคะ
พอมีใช่ค่ะแต่จะเว้น3
ค่ะ
เดือนเดือนหลัง
3 เดือนก็คือ
คือปลายเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา
อ๋อ จะไม่ค่อยมี
หน้าหนาว
จะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็เป็นกระเลนหูขาว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นรุ่นของชูก้า
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังมีเยอะ
มีอยู่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น
เทาท้องขาวเทาภูเขา
เทา อ๋อ ไซส์ประมาณกี่เดือนคะนี้
อันนี้2 เดือนค่ะ
2 เดือน
หางแตกเริ่มแล้วแตกท้องชมพู
ค่ะ ท้องชมพู ราคาตัวนี้เป็นไงคะ
600ค่ะ
600
ถ้าเล็กกว่านี้ก็ถูกกว่านี้อ๋อ
ตอนนี้ใช่ค่ะแต่ก็เสี่ยงกันนี่หน่อยนึง
ตัว
เสี่ยงกว่านี้ในเรื่องของการเลี้ยงนะครับ
<laughs> คือว่าการเลี้ยงค่ะ
เลี้ยง ค่ะ
อาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยโตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้หมด
อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเชื่องไหมคะเนี่ย
เชื่องค่ะ
ค่ะ ตัว
ถ้าไม่เชื่องนะวิ่ง4 คูณ 100แน่
อ๋อ
<laughs> วิ่ง4 คูณ 100เลยครับ
วิ่ง4 คูณ 100ไปแล้ว
อันนี้คือจะให้ดูค่ะตัวเมียตัวผู้ค่ะ
อ๋อนี่สังเกตตัวผู้นะครับ
อ๋ออันนี้ตัวผู้
ท้องชมพูเลย
ตัวผู้ตัวเมีย
นี่ตัวเมีย
ราคาต่างกันไหมคะ
ราคาเท่ากันอันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียตูดจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อไม่ได้ต่างกัน
ไม่ได้ต่างกันราคาเดียวกันหมดเลยค่ะแต่ก็แล้วแต่ใครจะขายราคาเท่าไหร่ขึ้น
ค่ะ ค่ะอันนี้ร้านเจ๊ยะใช่ไหมคะ คุณป้าเปิดทุกวันไหมคะ
ค่ะ หมดทุกวันค่ะ
อ๋อ ค่ะ เปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
7:30ทีก็2 โมงเพราะว่าป้าอยู่ไกล
อ๋อค่ะ
<laughs> ป้าอยู่อยุธยา
ค่ะ แต่ว่าก็คือเปิดขายทุกวัน
ค่ะ
ค่ะมีทั้งปลีกทั้งส่งใช่ไหมคะเนี่ย
ขายทุกวัน ใช่ค่ะ
ค่ะ มีทั้งปลีกแล้วก็ส่งนะคะ
ส่งค่ะ
เบอร์ติดต่อทางร้านมีไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ เป็นเบอร์อะไรคะ
085ค่ะ
ค่ะ
847ค่ะ
ค่ะ
5800ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ อยู่ ตรงล็อกอะไรคะในตรงนี้
อันนี้เขาเรียกสี่อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ค่ะ OP
OP4
04 นะคะ อยู่ฝั่งตรงติดกับ JJ มประตูอะไรคะเนี่ย
ประตู3ค่ะ
ประตู 3 นะคะ ขายทุกวันนะคะ มีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะ หรือว่า
มีค่ะ
อ๋อ ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้
ใช่ค่ะส่งได้
นอกจากจะมีกระรอกนะคะ คุณป้าก็ยังมีอาหารกระรอกด้วยนะคะ
เยลลี่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อเขาทานเยลลี่เหรอคะ
ทานหมดเลย
ทานอะไร
เออทาน
ทานขนมได้นะ
ได้ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีไม้นี่คือเอาไว้ทำอะไรคะคุณป้า
ให้กระรอกแทะค่ะ
อ๋อ นี่ให้กระรอกแทะนะคะเนี่ย ขายยังไงคะเนี่ย
ค่ะ มันละ10 บาทค่ะ
ไม้ละ10 บาทไปให้กระรอกแทะนะคะ แล้วก็จะมีอาหารของกระรอกนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับคุณป้าได้
ค่ะ
คุณป้าก็ขายทุกวันนะคะ แล้วก็มี
ค่ะ
อันนี้อะไรนะครับสายจูงเนาะ
ส่งให้ลูกค้า
อันนี้สายจูงค่ะ
ค่ะ สายจูงค่ะ เส้นละเท่าไหร่คะเนี่ย
ขายเส้นละ50 บาทค่ะ
เส้นละ50ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมกระรอกกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย